Wonderful Pearl ค่ะ เรือดินเนอร์สุดหรู ไข่มุกแห่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ให้บริการที่ River City ท่าเรือที่ 1 รอบทุ่มตรง ลูกค้าขึ้นเรือแล้วก็สามารถตักอาหารทานได้เลยนะคะ เรือล่องทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มครึ่งนะคะ สวยไหมคะ ว้าว Wonderful Pearl โซนด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ จะเป็นโซนหัวเรือ มีความโรแมนติก private เป็นส่วนตัวนะคะ ลูกค้านิยมเหมาโซน เหมาลำนะคะ จัดเลี้ยง มีดนตรีสดนักดนตรีชาวฟิลิปปินส์นะคะ การแสดงโขนรำไทยค่ะ ดาดฟ้าเปิดโล่ง 360 องศาค่ะ แบบนี้เลย เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติและคนไทยนะคะ ลูกค้าจองมาจากทั่วทุกมุมโลก แนะนำลูกค้าจองมาได้ล่วงหน้า 7-14 วันนะคะ 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน และเปิดให้บริการรอบเขาดาวแล้ววันนี้นะคะ เป็นเรือลำแรกที่เต็มนะคะสำหรับรอบเขาดาว มาเฉลิมฉลองเที่ยวด้วยกันนะคะ กับไข่มุกแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา Wonderful Pearl มีน้ำพุบนเรือนะคะ อาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติมากกว่า 30 เมนู ลูกค้ามีความสุข happy นะคะ ทุกคนสัมผัสได้นะคะ อาหารหลากหลายเหลือเฟือเลยค่ะ มาเที่ยวกันค่ะเย่คนไทย 1,450 บาท ชาวต่างชาติท่านละ 1,800 บาทค่ะ ว้าว จองกับเกลได้เลยนะคะ